สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องช่างหนุ่ยพาเฮ็ดครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา มาเที่ยวธรรมชาติครับ ธรรมชาติที่ แบบธรรมชาติที่สร้างมาครับ เป็นหาดน้ำดังอำเภอปงนะครับ จังหวัดพะเยานะครับ เดี๋ยว ติดตามชมนะครับ ยอดครับ
มันยังไม่เสียตรงบน
ธรรมชาติที่สดใส
แต่ก้อนเครื่องนี้ไอเหรียญเฟส สองนะไลฟ์สองเฟสสองไลฟ์สองแล้วนี่ได้สองเครื่องก็เลยเปลี่ยน แยก เฟสกับสองไลฟ์กับสอง
อืม
มีไลฟ์หนึ่งกับไลฟ์สอง
เนี่ย
ดูบรรยากาศ
ไลฟ์สองตัว
ดูบรรยากาศ เอามาที่ไหนละ
บัดเดี๋ยวง่ายมาเพศตัวละ
อืม
ง่ายมาตัว
บรรยากาศ หาดน้ำดังครับ
อืมมาพี่แบบ อืมพี่มา ยินน้อยๆมาพี่นะพี่
อืม
งามงามบ่
อ่า
เออ
เดี๋ยวเราไปดูวิว ข้างบนนะครับผมนี่ เพราะว่าธรรมชาติ สร้างมาไว้นะครับนี่ เรา เข้าไปดูไปถ่ายทำนะครับเอ นี่ธรรมชาติสดๆครับ หาดน้ำดังครับ อำเภอปงจังหวัดพะเยาครับนี่ เด็กๆเล่นน้ำได้ครับอันนี้เป็นน้ำน้ำที่ไม่ลึกนะครับ
เดี๋ยวก่อนได้อย่างข้ามไม่พอพอก่อน
สวยงามครับนี่ สวัสดีครับนี่เป็นทริป ที่ว่าหลังปีใหม่แล้วครับท่านผู้ชมวันนี้เดือน จะเข้าเดือน พฤษภา นะครับวันนี้ผมมา วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้านะครับ เมษายน นะครับ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวดูหาดน้ำดังครับพี่น้อง นี่ครับ มันน้ำน้ำจะไหลมาจาก มาเรื่อยๆนะครับนี่มาประจบ ว่าน้ำน้ำไม่ลึกครับความลึกไม่ลึกนะครับ เป็นน้ำจากธรรมชาติที่ไหลลงมาจากนู่นครับลำห้วยลำที่ว่า ครับมันจะมีเสียงน้ำนะครับไหลตลอดครับเหมือนน้ำตกครับท่านผู้ชม นี่ครับมีโขดหินนะครับ คนได้มาเที่ยวมาเล่นนะครับนี่มาผมมาหลังปีใหม่แล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ มากันสามสี่ห้าคนนะครับ นะครับ ส่วนมากจะเป็นหินครับหินแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับ น้ำไหลตลอดครับท่านผู้ชมนี่ครับน่าเที่ยวมากเลยครับนี่ครับ อำเภอปงครับ หาดน้ำดังอำเภอปงนะครับจังหวัดพะเยาครับผม สุดยอดครับ อ่านี่คือฝูงครับ ไอ้ฝูงผีเสื้อนะครับท่านผู้ชมนี่ ยอดครับผีเสื้อเยอะมากแล้วครับ นี่ธรรมชาติครับพี่น้องโอ้น่าเที่ยวมากเลยครับนี่ครับ ดู ผีเสื้อนะครับผีเสื้อเยอะมากครับ นี่ครับ ธรรมชาติสุดๆครับพี่น้องดอก เที่ยวกันนะครับจังหวัดพะเยาบ้านเราครับนี่ครับ
ได้ดีสิ สาม เต้นเมษากับที่นี่เลย
ระวังนะลูก เห็นไหม โอ้โห น้ำไหลเย็นครับ ดูครับ น้ำไม่ลึกครับท่านผู้ชม เที่ยวกันสนุกสนานนะครับ นี่ครับ ผมลงมากลางกลางน้ำนี่ครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวผมจะถ่าย ถ่ายวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่พี่น้อง จังหวัดพะเยาอำเภอปงหาดน้ำดังนะครับ นะครับ ธรรมชาติไหลเย็น ครับเก็บบรรยากาศให้ผู้ชมได้ดูนะครับผมเผื่อใครอยากจะมาเที่ยวครับ มันจะมีเป็นเกาะเป็นเกาะนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่า เล่นกันอย่างนี้นะครับ แช่น้ำเล่นน้ำกัน เนี่ย ผมพาไปท่านผู้ชมไปดู ครับผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดู ความสวยงามนะครับ ของหาดน้ำดัง โอ้สุดยอดครับ นี่ครับ นี่ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด ยอดครับ น้ำไหลเชี่ยวครับ แต่ว่าน้ำลึกนะครับท่านผู้ชมนี่ ลง ลงให้มาดู นี่ครับ เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูโอ้นี่ครับ สวยงามครับสวยงามครับ นี่ก็จะเป็น เหมือนน้ำตกครับ เหมือนเหมือนน้ำตกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไปนั่งตรงนู้นก็ได้ครับนั่งแช่น้ำนะครับ เย็นสบายนะครับท่านผู้ชม สุดยอด หุบเขา มาล่องแพได้ครับ <laughs> ยอด โอ้ย ยอดเลยครับ ธรรมชาติที่สดใส เด็กเด็กๆนั่งเล่นได้ครับท่านผู้ชม สุดยอด เอามาดูภาพบรรยากาศอันนี้เป็น เป็นเกาะ กลางน้ำนะครับ ปาดเด้อเด้อ โอ้ สบายเนาะ เอิ้น นั่งเนย ธรรมชาติ มักบ่มักบ่ โอ้ยคนละสวยงามครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่สั้นๆนะครับ ก็ฝากพี่น้องครับติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับกับช่างหนุ่ยพาเฮ็ดนะครับคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ